เฉลิมชนพระพันปีสิริกิติ์ มิ่งบพิตรราชชนนีจักรีสมัย มิ่งมงคลราชวงศ์ทรงฉัตรชัย มิ่งหทัยเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาข้าราชการพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉันราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบมีผู้ป่วยรายใหม่จำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า รายค่ะ จากการรายงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าจังหวัดลพบุรีพบผู้ป่วยรายใหม่จำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า ราย ทำให้มีผู้ป่วยยืนยันสะสม เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ราย รักษาหายรายใหม่จำนวน แปดสิบเอ็ด ราย รักษาหายสะสมจำนวน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ รายมีผู้เสียชีวิต หนึ่ง ราย เพศชาย อายุ แปดสิบเจ็ด ปี ประวัติผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัว ทำให้จังหวัดลพบุรีมีผู้เสียชีวิตสะสมจำนวน หกสิบหก ราย ทางทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ โดยผู้ป่วยรายใหม่ของจังหวัดลพบุรีมาจากกลุ่มที่ขอกลับภูมิลำเนาจำนวน สามสิบสาม ราย ตรวจพบเชื้อจำนวน ยี่สิบ ราย ทำให้กลุ่มดังกล่าวมียอดสะสมจำนวน หนึ่งพ พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย ตรวจพบเชื้อในจังหวัดลพบุรี ห้าสิบสาม ราย จากสถานที่กักกันตัว ทั้งการกักตัวอยู่ที่บ้าน การกักตัวในสถานที่กักกันของรัฐ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย ส่วนในระดับประเทศ ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เผยตัวเลขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย พบมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม จำนวน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ด ราย และผู้ติดเชื้อในเรือนจำจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ยอดติดเชื้อรวมระลอกเมษายน จำนวน แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปด ราย รวมยอดติดเชื้อสะสมจำนวน แปดแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย เสียชีวิตสะสมจำนวน หกพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราย หายป่วยเพิ่มจำนวน สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้า รายค่ะ โดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้เผยแพร่อาการป่วยโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ต่างๆ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์จำแนกอาการได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง สายพันธุ์อินเดียหรือเดลต้า อาการคล้ายหวัดธรรมดาไม่ค่อยสูญเสียการรับรส มีน้ำมูก เจ็บคอ ปวดศีรษะ สอง สายพันธุ์อังกฤษหรืออัลฟา อาการมีไข้ ไอ เจ็บคอ หนาวสั่น อาเจียน ปวดเมื่อย ปวดศีรษะ มีน้ำมูก ท้องเสีย การรับรสและได้กลิ่นผิดปกติ สาม สายพันธุ์แอฟริกาหรือเบต้า อาการเจ็บคอ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อย ท้องเสีย ตาแดง มีผื่นตามผิวหนัง นิ้วมือ นิ้วเท้าเปลี่ยนสี การรับรสและได้กลิ่นผิดปกติ สี่ สายพันธุ์เอส ระบาดระลอกแรกในไทย ไอต่อเนื่อง ลิ้นไม่รู้รส จมูกไม่ได้กลิ่น หอบ เหนื่อย หายใจลำบาก มีไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไป ซึ่งหากพบอาการดังกล่าว ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ พบกับดิฉันและทีมข่าวได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้สายลม ยังโบยพัดมา วันนี้น้ำตา อาจจะยังไหล ปล่อยให้ไหลหลัง จนเหือดแห้งไป รอให้หัวใจ กลับแกร่งเช่นเดิม วันนี้ฟ้ามน รออาทิตย์มา วันนี้ท้องฟ้า อาจไม่สดใส รอแสงสว่างเบิกทางนำชัยเพื่อเริ่มวันใหม่ สดใสเช่นเดิม แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ วันนี้ดวงดาวยังโปรยยิ้มมา วันนี้ท้องฟ้า กลับคืนสดใส ให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิมให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิม